ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย TSUYOI
เดือดระอุรัฐมนตรีกลาโหมเขมรเมินพบรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไทยถกข้อพิพาทชายแดนหลังเดินหน้าตุนเสบียงปลุกใจทหารกัมพูชาพร้อมรบ ยังจะบอกว่าเป็นปกติอยู่ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมรสุดหยามเมินพบรัฐมนตรีกลาโหมไทยยื้อถกเถียงเรื่องพิพาทชายแดนหันไปปลุกใจทหารพร้อมรบ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะสืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยว่าจะใช้เวทีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ครั้งที่ 17 ในการเจรจาหารือพูดคุยในประเด็นที่เกิดขึ้นเพื่อให้ได้ข้อยุติร่วมกันเกี่ยวกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายพลของกัมพูชาพาแม่บ้านไปร้องเพลงชาติไหนจะประเด็นเรื่องความตึงเครียดต่างๆของทหารในพื้นที่บริเวณชายแดนซึ่งคาดว่าน่าจะจบลงอย่างสันติในวันที่ 21 มีนาคม 68 ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนแต่แล้วล่าสุดค่ะก็ดูท่าว่าจะไม่เป็นเหมือนอย่างที่กระทรวงกลาโหมไทยพูดเอาไว้นะคะเพราะเมื่อช่วงสายของวันที่ 20 มีนาคม 68 ก็ได้มีรายงานจากคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กนะคะผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ตัดสินใจว่าจะไม่มาร่วมประชุม GBC ในวันที่ 21 มีนาคม 68 นี้โดยอ้างว่าติดงานฮุนเซนโดยมีรายละเอียดบอกว่าชายแดนตึงเครียดรัฐมนตรีกลาโหมเขมรขอเลื่อนประชุม GBC 21 มีนาคมนี้ในกทม.ออกไปก่อนอ้างว่าติดงานฮุนเซนเล่นเกมระดมกำลังทหารเขมรประชิดชายแดนและปราสาทตาเมือนธมขอเลื่อนไปเมษายนหลังจากเดินสายชายแดนปลุกทหารเขมรพร้อมรบตุนเสบียงพร้อมนำกำลังทหารเขมรขึ้นมาบนปราสาทพร้อมถ่ายภาพโซเชียลเขมรปลุกยึดปราสาทนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับทราบจากกองบัญชาการกองทัพไทยตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมว่าพลเอกเตียสโรยฮา รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่ไทยเป็นเจ้าภาพในวันที่ 21 มีนาคมนี้ออกไปก่อน เนื่องจากติดภารกิจต่อไปร่วมงานกับสมเด็จฮุนเซนก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะใช้เวทีนี้ในการเคลียร์ปัญหาเรื่องปราสาทตาเมือนธมหลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารไทยห้ามไม่ให้แม่บ้านกัมพูชาร้องเพลงปลุกใจบนปราสาทและทำให้เกิดการถกเถียงท้าทายกับพลตรีเนี้ยวงผู้บัญชาการพลรอน้อย 42 ที่คุมพื้นที่และส่งผลให้มีการเสริมกำลังทหารประชิดชายแดนจนต่อมาเกิดเหตุเผาศาลาสันติภาพที่ช่องบกรอยต่อไทยลาวกัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาเข้ายึดครองแล้วก็มีการตัดลวดหนามที่ทางฝั่งไทยเนี่ยวางเอาไว้และมีการระดมกำลังทหารและประชาชนขึ้นมาเที่ยวบนปราสาทอย่างผิดสังเกตจนที่สุดค่ะก็ได้รับแจ้งจากทางฝ่ายกัมพูชาว่าขอเลื่อนการประชุมออกไปก่อน ซึ่งมีการวิเคราะห์กันให้ฝ่ายความมั่นคงว่าอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาจึงยังไม่อยากจะมาไทยในช่วงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนมีนาคมพลเอกเตียสเรฮาก็ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเยี่ยมปลอบขวัญทหารเขมรนำเสบียงไปให้แล้วก็ขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมพร้อมกำลังทหารจำนวนมากการเลื่อนนัดประชุมครั้งนี้นี่ก็เรียกได้ว่าหักหน้าแล้วก็แทบจะไม่ให้เกียรติไทยเลยการประชุมพูดคุยเรื่องข้อพิพาทแนวชายแดนมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศที่สมควรจะเร่งพูดคุยอย่างเร่งด่วนไม่ใช่ติดงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอเลื่อนอันนี้ก็ดูแปลกๆไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ